สวัสครับสวัสดีารับนี่เชิญจำเป็นครับวันนี้นำสลากตัดเศษซ่อมสัญญาณกล่องดาวเทียมนะครับผิดอัยเอสซอลนะครับให้ดีการไม่มีสัญญาณนะครับนี่นะครับการนี่เลยรีโมทอย่างนี้ครับกดคำว่าอินโฟนะครับซ่องกล่องทีนี้ด้วยขึ้นขีดเลยนะครับกล่องไฟติดนะครับ การนี้บางทีต้องดูเรื่องสายนะครับมองดูสายแล้วสายมาจากฝั่งโน้นนะวิ่งเลาะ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 มาเนี่ยทีเพราะสายอาจจะขาดนะครับาาครับ,รบสายออกนี่นะครับขึ้นนี่อาจจะขาดตรงโน้นนะครับ เก่าแล้วสายก็จะแตกนะครับหลายปีแล้วอ่ะโอเคครับเปิดตูมานด้านนอกแล้วนะครับรงบอกอค่อคนาน่าจะใช่นะออเส้นนี้นะครับออกจากนี่นะครับ อีกคลิปขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวตัดตรงนี้เด้อตรงนี้นะตัดสายแร๊บนึ่ตัดสายจุดนี้นะครับเดี๋ยวมิตเตอร์วัดดูก่อนมีไฟมาไหมนะครับหาจุดอื่นอีก ต่างก็เป็นดีซีห้าสิบโวลต์วัดโดนครับวัดไฟดีซีก็มีมานะเดี๋ยวต้องน่าจะเป็นเส้นนี้นะเดี๋ยวต่อตรงนี้ก่อนแล้วไปไล่ด,ดูข้างในอีกทีนะครับนี่นะขาดนะขาดแน่นอนแล้วจุดนี้โอเคครับตัวนี้ก็จะใช้เอทไพนะครับถ่ายแล้วก็ต่อตรงเอทไพนะครับตัวเอทไพร์นี่ต่อตรง ราใช้เอทไทายสองตัวนะครับก็ต่อตรงหตัวตัวนี้ก็หมุนเกลียวข้านี้นะครับแล้วก็ค่อยต่ออีกที่ะเชื่อครับนี่ก็ต่อเข้ไปนะครับนี่็หมุนต่อ,อดีต้องเดินสายให,หม่เราเทสดูกันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูตรงกล่องก็ยังไม่มีสัญญาณนะครับไฟติดอยู่ต้องหมุนวัดดูแรงไฟติดไหมใช้เอฟถายดูนะมีแรงไฟออกมาหรือยังคนระับที่เป็นจ่ายเลยนะี้ยงหัว l n b เป็นดีซีนะครับ50โวลต์ดดูมี18โวลต์ไหมนะครับ18โวลต์มนะีสายนี่มีต้องดูตรงเอฟทายนี้ด้วยนะบางทีมีสายชิวตัวนี้ขาดนะะลองทำใหม่ดู ที่ไปทำโครงการโอเคครับแม่เทียมนะจะมีงานครับท,ที่ทำอิสไฟใหม่นะใส่ไปไล่ไไดูแล้วครับปรากฏว,ว่ามันคนละเส้นไม่ใช่แล้วเส้นนอกแบบแบนี่นีน่เส้นนี้นะฮะทำไมเปลี่ยนเส้นล่ะมันเส้นนี้ไม่ใช่อของเราเทียม นี่น่าจะเปของเสาอากาศว่าหรือไง,ดไงเดี๋ยวดูก่อนเด,เดี๋ยวผมดูก่นอนถ้ามันเส้นมันไงเส้นนีนน้น,น,น,น่าจะเดินใหม่นะเดินใหม่มานี่ขึ้นนี่นะครับอ,อ๋อมีข้อต่อตรงนี้เส้นนี้อยู่นี่ไม่ใช่เส้นนั้นนะครับคนละเส้นแล้วนี่ต้องดูจุดนี้นะครับ เส้นนอกนั้นนะครับไม่ใช่แล้วมาแกะดูจุดนี้นะครับกีหมุนดูแลละลายจุดต่อเอฟทายขาดนะน่าจะขาดต้องเปลี่ยนเอฟทายใหม่ตัวตัวฝั่งนั้นไม่ใช่ฮะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเขาต่อใหม่นะครับเหมือนกันต่อเหมือนข้างนอกนะครับ โอเคครับนี่ก็ทำเอฟชัยใหม่นะครับต่อใหม่จุดนี้นะครับขมุนเข้าไปหมุนให้แน่นครับโอเคครับหมุนให้แน่นนะครับโอเค okay, ครับนี่ก็มีสัญญาณแล้วนะครับอ่ะดีมอดไปไหนละแจ๊ ไม่รีโมดอาเทียมครับอโอเคครับและความความแรงสัญญาณก็74อ่าคุณภาพสัญญาณก็70นะครับความที่ก็นี่เป็นความที่ OTA ตัวน,นี้ด้ 4, ย 4, 1, 2, 0, วยนะครับสีเนี่ยสีหนึ่งสองศูนย์แนวหอ4ี0เ0ลสามหมื่นนะครับกดอินโฟดูครับมาดูช่องอื่นกัน ช่องธรรมดามาเยอแรงช่องห้ามาเลยังมาแล้วแต่ไม่มีสัญญาณโอเคนี่ต้องกดอลองโอทดูนะฮะเข้าเมนูนะครับ ร่างนะครับอะไรเอ่ยอินเทอร์เนต็ตอัปเดตออนไลน์อัปเดตด,ดาวเทียมนะครับตบเลื่อเนอเค กดเลื่อนลงมานะตามลูกศรแล้วก็สั่งกดเริ่ม OTA นะครับกดโอเคนะครับรอแป๊บน,นึ่งก็จะถามว่าต้องการยืนยนันอัปเดตใช่ไหมนะครับโอเคนะครับตกลงไป รอให้อัพเสร็จถึง100%นะครับ 7จ,จ็แล้วนะครับใกล้จะครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับช่งนี้ถ้ห้ามปิดเครื่องนะครับอัปเดต o t ทรอบ2นะครับ กำลังแฟตข้อมูลนะครับ บางทีถ้าไม่กดก็ลองฝัดลักแล้วก็เสียบใหม่ก็ได้นะครับบางทีแต่ถ้าไม่อัพก็ให้แนะนำให้กดอัพจะดีกว่ารอเซลล์ติดไอ้ด้วยรอบดนิดนึงน,นะครับ คือมากสุเลยฉะนั้นถ้าอยู่มานานขนาดนี้แสดงว่าต้องมีคนลดเสียงกันเดี๋ยวไปดูช่องอื่นกันนะฮะโอเคเอ๊ะครับกดช่องห้านะฮะกดโอเคนะะเมื่อกี้จะดูไม่ได้ กดอิอนโฟออทีนี้นะครับออทีใหม่แล้วก็ดูได้นะครับจากดูไม่ได้เมื่อกี้โอเคเรียบร้อยนะครับโอเคครับยังไงก็หวังว่าที่มิวส์นะครับยังไงก็ช่วยกดตามกดซับต่อค่ายกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับดูได้แล้วครับ